โอ้ย อากาศร้อนอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ แดดแจ๊แดดแจ่มครับเนาะ ยามใดฝนสิตกเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้โห อากาศคือร้อนคักร้อนแน่ เบิ่งต้นไม้ในสวนครับพี่น้อง ถืกแดด ร้อนคักพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกที่ FC ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม บ่ว่าจะเป็นพี่น้องในประเทศไทย หรือว่าอยู่ในต่างประเทศเนาะครับผม ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆ อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องผม มาพบมาพ้อกันช่วงนี้ก็บรรยากาศที่ฮ้อนอบอ้าวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้บ่ได้ไปไสดอกครับพี่น้อง อากาศฮ้อนแน่ ไปไฮ่ไปนาก็บ่ได้เลย เข้ามาในสวนครับผม หางานเฮ็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ พอดีไปได้กล่องโฟมมาครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาเจาะกล่องโฟม เอาดินที่หมักไว้ ใส่ไว้ถ้าปลูกของจักหน่อยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ พอดีมานั่งเล่นอยู่ฮ่มพร้าวนี่ครับพี่น้อง นั่งเล่นไปนำ เฮ็ดงานไปนำครับพี่น้องผม ได้กล่องโฟมมา นี่ครับกล่องโฟม ไปได้มาครับพี่น้อง เอามาไว้โดนแล้วล่ะ ก็เฮ็ดไปหลายแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าก็ยังเหลืออยู่ มื้อนี้ก็เลยอยู่ว่างๆ ครับผม ช่วงระยะบ่ได้ไปไฮ่ไปนาครับผม ก็เลยสิมาเจาะออกจักหน่อยครับพี่น้อง เจาะเฮ็ดที่ระบายข้างล่างนะครับผม หลังจากนั้นก็จะเอาดินนี่ครับพี่น้อง ดินที่ผมหมักไว้นี่ หมักไว้นี่ ก็จะเอาใส่ในนี่ ปลูกแนวอยู่แนวกินครับผม สิปลูกหยังดอก คิดทันพ้อแล้วครับพี่น้อง มีต้นกล้าบักพริกก็สิปลูกบักพริกนะครับผม มีหยังก็ปลูกนั่นนะครับพี่น้อง เฮ็ดดีกว่าอยู่ซื่อๆ ครับพี่น้อง ผมอยู่ว่างๆ นั่งเฮ็ดไปนำครับพี่น้อง เป็นการพักผ่อนไปนำ เจาะให้น้ำเพิ่นระบายออกครับผม เวลาเรารดน้ำ ให้เพิ่นระบายออก บ่ต้องเจาะใหญ่ปานใดก็ได้ดอก เนี่ย ประมาณนี้แหละครับผม เจาะไว้จัก 4-5 ปล่องครับพี่น้องผม ก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง ผู้อื่นเพิ่นปลูกอาจจะเจาะหน่อย แล้วแต่ความถนัดไผมันนะครับพี่น้องผม การเฮ็ดมันก็บ่มีสูตรตายตัวดอกนะครับ การเฮ็ดก็ได้ ความคิดเอานะครับผม คิดเอาว่าเป็นแนวใดมันสิดีก็เฮ็ดเอาครับพี่น้อง เนี่ย ประมาณนี้ครับผม อันนี้เป็นกล่องตื้นๆ ครับพี่น้อง นี่จะบ่เปลืองดินปานใด กล่องใหญ่ก็มีครับผม นี่กล่องใหญ่ กล่องเบ้อเร่อเลยครับผม อันนี้จะเปลืองดินแหน่จักหน่อยนะครับผม อันนี้ก็ต้องปลูกต้นไม้ที่ว่าเป็นต้นที่ว่าเป็นพริกเป็นหยังซั่นครับพี่น้องนี่ แบบนี้เป็นพริก เพราะพริกมันจะ ต้นสูงนะครับ ผมมันจะ อายุดนนะครับ พี่น้องอายุอยู่ได้ดน อันนี้แล้วนะครับ พี่น้องผมอันนี้แล้วแล้วเอาไว้นี่ เจาะอันนี้ต่อครับอันนี้ ไปได้มาจากเพื่อนครับพี่น้องกองโฟมเอาเพื่อนเพิ่นเฮ็ด เกี่ยวกับอาหารทะเลครับพี่น้องเพิ่นก็มี เวลาเพิ่นมาส่งกองโฟมอยู่ก็บ่ได้ใส่นะครับ ผมเรียกมาใส่ เห็นเป็นประโยชน์ครับ ผมอยู่ข้างล่างเพิ่นก็หลายที่ผมเฮ็ดไว้ แต่ปลูกกะเพราเนี่ยโหระพาเนี่ยพริกเนี่ยครับ ผม แล้วแต่ที่มีแนวปลูกนะครับพี่น้อง ปลูกได้ทุกอย่างล่ะแต่เป็นดินนะครับ ผมแบบเป็นดิน เจาะ ออกแค่หน่อยครับพี่น้อง เวลารดน้ำรดหยังก็ให้เพิ่นระบายออกนะครับผม อู้ ยากแท้ เจาะหูหน่อยๆก็ได้ดอกเขาบ่ต้องอันนั้น ว่านก็ไปเฮ็ดอันนั้นครับพี่น้องพอดี เอาอันนี้ออกก็จะเอาใบไม้อันใหม่มาหมักครับผมมาหมัก อันนี้ผมใส่มูลขี้งัวนำเลยนี่เอามูลขี้งัวใส่น้ำนะครับ ที่มูลขี้งัวเอามาใส่นี่แล้วก็เอาใบไม้ลง แต่ที่เป็นใบไม้นะครับพี่น้องบัดนี้เพิ่นละลายเบิดแล้วนี่ ที่เพิ่นละลายเบิดแล้วเป็นฝุ่นเบิดแล้วครับผมก็จะลงในนี้ นะครับผมก็ถ้ามันย่านมันเข้มก็ต้องเอาดินปนจักหน่อยครับพี่น้อง <laughs> อันนี้กล่อง ปิกนิกเป็นตาครับพี่น้องผมกล่องน้อยๆเอากับปลูกพวกอันกะเพราโหระพาก็ได้ครับพี่น้องนี่กล่องน้อยๆจังซี่ นะครับผม ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง พอได้ซื้อเพิ่น อยู่ว่างๆฝนก็บ่ตกครับพี่น้องปลูกถั่วปลูกแตงก็บ่ได้ดอกช่วงนี้ ที่เฮ็ดดินไว้เมื่อวานนี่ก็ ปลูกของบ่ได้ดอกผมสิให้ฝนมาก่อน ใบไม้ที่เอาไปลงไว้เมื่อวานก็เอาไว้เพิ่นพุ่นล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็จะเอาดินกลบหรือเอาฝุ่นเอาหยังไปลง กลบให้เพิ่นเน่า จังสิเอาของไปปลูกครับผม พ้อกันก็อยู่หาเวียกหางานคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยคน เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนะครับผม ดีกว่าเฮานั่งอยู่ซื่อครับพี่น้องโอ้ยอยู่ในบ้านก็ฮ้อนนี่ครับผม เฮามาอยู่ฮ่มไม้จังซี่ก็ไคแน่ครับพี่น้องผมก็บ่ฮ้อนปานใด เอามาหากล่องครับพี่น้องนี่มาหากล่อง อยู่พุ่นยังหลายอยู่ผมเก็บไว้ตรงที่ หม่องเก็บรถครับผมโรงรถพุ่นละโรงเก็บรถ ผมว่าเขามาหลายครับพี่น้องเขามารถปิกอัพหนึ่ง ล้นๆเลย เพิ่นบอกให้ไปเอาอีกอยู่ครับพี่น้องแต่ก็บ่ทันไปเอา เพื่อนบอกให้ไปเอาอยู่เป็น ของเพื่อนครับผมเพิ่น เฮ็ดอาหารทะเลเพิ่นก็จะใส่ของทะเลมาส่งแล้วเพิ่นก็เอากล่องโฟม นะครับผมเอา ของออกแล้วกล่องโฟมที่เพิ่นบ่ได้ใส่เพิ่นก็ เอาถิ่มนะครับผมบ่ได้ใช้ประโยชน์เอามาใช้ประโยชน์นะครับผมนี่ อันนี้ผมเฮ็ด5ช่องนะครับพี่น้อง5รูนะครับผม5ปล่อง นะครับ ให้น้ำเพิ่นระบาย เฮ็ดเล่นไปซะแล้วครับพี่น้องเพราะมันค่ำ ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ยจักมื้อใดฝนสิตกให้เป็นจังไดน้อทางบ้านพี่บ้านน้องตกบ่น้อครับผม บอกมาตกทางพี่แหน่เด้อตกทางร้อยเอ็ด บ้านพ่ออุบลนี่เด้อ ผู้ใดฝนฟ้าตกดีๆบอกมาตกทางนี้เนี่ยทางนี้ฮ้อนแฮง <laughs> ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ยเหงื่อไหลไคลย้อยแต่ละมื้อ เฮ็ดแล้วครับอันนี้ ก็จะตักดินใส่ครับผมจะเอาดินใส่แล้วก็จะไป ใส่แล้วก็จะไปพุ่นนะครับพี่น้องเอาไปไว้ ตรงที่ปลูกของครับผมมันไว้แถวนี้ก็ได้ครับพี่น้องเพราะว่าดินแถวนี้มันว่างเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงตามนี่ครับผม เลี่ยงแล้วดินใส่นะครับพี่น้อง ต้องปรับก่อนนี่ครับพี่น้องก่อนจะไปใส่แต่ว่าใส่หน่อยๆก็ยกไปก็ได้ครับพี่น้อง เพราะดินอันนี้มันบ่หนักปานใด นะครับผม พักแค่ข้าวก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวจะตักดินใส่ครับ ยังสิเอาไปไว้พุ่นนะครับพี่น้องไว้แถวนี้ละบริเวณข้างๆบ้านนี่แหละ ไปไว้ไกลบ่ได้หรอกเพราะมันบ่ได้ล้อมไกลจะเขามาเคลียร์เบิดครับผมเดี๋ยวต้องปรับดินก่อนครับพี่น้องผมบ่ได้ปรับดินนะครับอากาศมันร้อน พุ่นแล้วครับพี่น้องอากาศดีๆครับผมช่วงค่ำๆแดดร้อนๆครับพี่น้องจังสิมาปรับ เอาดินใส่กองโฟมไปตั้งครับพี่น้องผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่มารับชมคลิปให้ พ้อกันใหม่ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้โชคดีสุขุทุกคนครับผมขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม